สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันในหมวดประสาทรับรู้นะคะ วันนี้ครูเก๋จะพาเด็กๆค่ะมาใช้มือนะคะในการสัมผัสนะคะ วัสดุ สิ่งต่างๆนะคะที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ว่าเขามีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะเด็กๆเรามาดูกันเลยค่ะ นี่คืออุปกรณ์ของครูเก๋นะคะครูเก๋ได้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะเด็กๆนะคะ เราสัมผัสกันนะคะ สัมผัสเบาๆนะคะลูก เขาจะมีความอะไรคะ โอ้มีเสียงด้วยค่ะเด็กๆมีความใสมากเลยนะคะเด็กๆนะคะอันนี้เขาวัสดุของเขาก็คือทำจาก เป็นเนื้อแก้วนะคะเด็กๆเนื้อแก้วใสๆนะคะ เด็กๆอาจจะเห็นอยู่ที่แก้วนะคะหรือว่า กระจกนะคะก็เป็นเนื้อแบบนี้ใช่ไหมคะ มาดูชิ้นต่อไปกันนะคะเด็กๆอันนี้คืออะไรคะ ว้าว เป็นเนื้อ ตกแล้วก็ไม่แตกด้วยนะคะเด็กๆอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพลาสติกนะคะพลาสติก พลาสติกก็คือ อาจจะเป็นของเล่นของเด็กๆที่อยู่ที่บ้านได้นะคะเด็กๆก็มีพลาสติก มีแก้วน้ำที่เป็นเนื้อพลาสติกนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเล่นของเด็กๆมากกว่านะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ ลองสัมผัสดูสิ มีความเย็นค่ะเด็กๆแล้วก็แข็งมากเลย หักก็ไม่ออกนะคะ มันคืออะไรคะ เขาเรียกว่าก้อนหินค่ะเด็กๆก้อนหิน ก้อนหินนะคะหินของเราก็อย่างเช่นที่เขานำมาทำก็คือเช่น ครกหิน นะคะเด็กๆเคยเห็นครกหินใช่ไหมคะ หรือก้อนหินอาจจะใช้ทำสำหรับเป็นที่นั่ง เหมือนที่อยู่ในโรงเรียนเรานะคะเด็กๆ หินค่ะ อันนี้ต่อไป เป็นเนื้อขาวๆนะคะ ตก แล้วคงจะแตกนะคะเด็กๆเขาเรียกว่า เนื้อกระเบื้องค่ะเด็กๆกระเบื้องหรือเซรามิกนะคะที่ส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเซรามิกนะคะเด็กๆจะมีอยู่ทั่วไปเลย ก็เป็นแก้วเซรามิกเป็นจานเป็นถ้วยเซรามิกนะคะเด็กๆ สุดท้าย อันนี้นะคะ มีความอะไรคะ เหนียวมากเลยเด็กๆ เห็นไหมคะดูใกล้ๆ ชัดๆ นะคะ ดึงดูก็ไม่ขาดนะคะเด็กๆ อันนี้เขาเรียกว่าหนังค่ะเด็กๆ หนัง นี่เป็นหนังเทียมนะคะลูกไม่ใช่หนังสัตว์แท้นะคะ หนังเทียมที่เขาเอามาใช้สำหรับหุ้มโซฟาของเราที่อยู่ในบ้านหุ้มเก้าอี้นะคะ หรือเบาะรถที่เรานั่งกันอยู่นะคะเด็กๆ เขาเรียกว่าหนังค่ะ ค่ะเด็กๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อเด็กๆนะคะได้สัมผัสนะคะว่าวัสดุนั้นมีลักษณะอย่างไรนะคะ วันนี้มีอะไรบ้างคะ มีหนัง มีแก้ว มีก้อนหินนี่นะคะ มีกระเบื้องนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้การสัมผัสไปแล้ว แล้วก็ได้เรียนรู้จากชื่อของเขาด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ อย่าลืมไปหาอุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านมาลองสัมผัสกันดูนะคะ บ๊ายบาย